สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ PIZZTHOWZER นะครับ และมาที่เกมเดิม abobabo ของเรานี่เองอ่ะ ไปเบย อ่า อืมฮึ อืม เร็วดีวะ อ่า อ๋อไม่ต้องใช้เมาส์นี่หว่า อ่า และแล้วเรามาถึงตรงไหนวะ Double Double เออ เออ ถึงตรงนี้แล้วดีกว่า มา โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย น้ำ น้ำอะไร น้ำอะไร โห อือหือ ไม่ขนามือหรอกนะ อ้าวเฮีย ทางใกล้ๆก็มีทำไมกูไม่ไปวะ เฮ้ย เดี๋ยวดาบกูหาย เนี่ยครับ ถ้าเกิดได้ดาบตีไกลๆเงี้ย ห้ามโดน damage อะไรเด็ดขาดเลย ไม่งั้นเราจะเสียอิมมอร์ได้ ทุย ไม่ใช่ ก็คือดาบจะหายเท่านั้นเลยครับ อืม หืม ดักสู้หัวใจ หืม มา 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 โอ้ย โอ้เชิดเทพเจ้าน้ำว่าวเหรอเนี่ย อ่า เย่ อะไรมึงจะกดเร็วปานนั้น What the What the Shit <laughs> Holy What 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 the What the Shit ไม่เงยดาบกูหายเลย ไอ้เหี้ย <laughs> ถ้าผมไม่ได้คิดไปเองนะครับ อันนี้มันจะไม่ใช่ ดุ้นแน่นอนเลย ใช่ไหม <laughs> อุ้ยโอ้โหโห movement movement ไอ้เหี้ยมึงอยากแน่จริงมึงอย่าเข้ามุมดิวะ <laughs> ไอ้เหี้ย แผนที่มึงเหรอนะ มาหุ้ยโอ้ shit what the เฮ้ยเออแทงแทง แทงแม่ง what the walk on water yeah อ๋อ เฮ้ยอุ้ย อ๋อ ก็คือมันจะเดินเหมือนมีบันไดข้ามน้ำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ใช้ได้อยู่ เหี้ย แผนที่รูป อะไรวะเนี่ย รูปดุ้นเลยสัส มา โอ้ มา แทงเลยรอบแทง อืมเทพเจ้าน้ำว่าวก็ไม่สู้ มา อะไรโอ้โหเฮีย อะไรอะไรมึง อะไรอะไรอะไร แทงแม่งอะไรอะไร มา เอ้ยเย็ด โอ้ อ๋อ อ๋ออ๋อ ได้เรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยอื้อหือ ไม่ขนามือหรอกเอ้ยเย็ด ไม่ไม่มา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 ขอยมาขอยมา ขอยมามา มา เฮ้ยไม่ไหวเลย ไม่มีของขบเคี้ยวเลย เมื่อกี้ก็เพิ่งกินสโมกี้ไบต์ อะไรเนี่ยโอ้โหเชี่ย ทางลับ ลับ What the yeah What the เชดมาริโอ เชดแบก อ่า เยส มึงไปฆ่าเขาทำไมอ่ะ อ่ะฮะ แค่เนี้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ไปละ อ้าว อยู่ดีไม่ว่าดีไปยิงเขาไส้แตกเลย เฮ้ยโจโหโหโห เรามาทางไหนวะทางนี้ใช่ปะ เฮ้ยเย็ด เฮ้ย แทงแม่ง แทงหน้าแหกเลยแทงหน้าแหกใส่หน้ากากเหรอใส่ใส่หน้าใส่หน้ากากเหรอ ฮะตีไก่ก็คิดว่าเก๋าเหรอ กุญแจเอ้ยโอ้โหอ่ะ โอ้โห มึงรู้เปล่ากูเป็นใคร รู้จัก PIZZTHOWZER เปล่าถ้าทางจะไม่รู้นะ subscribe กันเยอะๆนะครับ <laughs> ถ้าอยากพบกับความมันและระทึกอย่างนี้ หลายคนบอกมันมันระทึกตรงไหนวะสัตว์อะไรเงี้ย มา เฮ้ย แผนที่รูปเจียว ว่าจะ เชิด อะไรวะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  เย็ด โอ้โหโดนนี่เจ็บนะเนี่ย รีบลงดิวะ จอดแล้วมึงจอดมึงโดน มึงจอดแล้วมึงโดน <coughs> อ้าวติดตัวอีกนะ เย็ด โอ้โหเย็ดเด้ ไปแล้วไปเอ้ยไม่มีกุญแจ กุญแจ กุญโอ้โห อะไรวะเนี่ย ว่าจะ The old man hates อะไรวะเนี่ย บีบอกมึงอะไรมึงอะไรโอ้ เอ้า อะไรมึงเนี่ยอยู่ดีไม่ว่าดีแทงเขาไส้แตก abobabo นี่มึงจริงๆเลยเนี่ยเอ้ไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ย บูม อือหืออือหืออือหือ Double kill hat trick hat yeah ตกลงกูเล่นเกมอะไรเนี่ยเฮ้ย แทงแม่งอะไรเทพเจ้านะว้าวไอ้สัส นะเทพเอ้ยโอ้ เทพเจ้าน้ำว่าวเทพเจ้าน้ำว่าวหัวใจมา เอาใจไปเลย Shit โอ้ยโอ้โหเร็วเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ช้าไม่ได้เลย Double kill เฮ้อ โอ้โห โอ้โหเอ้ยเออโอ้เอ้ย เฮ้ยอู้อู้ เออ หน่อย ช่างช่างครับ พวกประบงประบูประแบบอะไรเนี่ย แทงแม่งโหเชี่ยกระเด็นอะ หืม อ๋อเชี่ยติดเหม่งติดประตูอีก อู้ย ทำเวลาครับทำเวลา speed เลยเนี่ย อืมหืม speed ครับ speed running speed ทำ buff ได้นี่กู buff ไปแล้วล่ะ ไม่ต้องเลยมึง มากูไม่พลาดครับกูไม่พลาด กูไม่พลาดครับทีนี้ เฮ้ยอุ้ย movement movement เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหเหี้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เออโอ้โห Holy shit โอ้ ไกลเลยมึง อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะไกล อุ้ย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 ไม่ได้แดกครับ อย่าเอาโอ้โหเหี้ยเยอะ เย็ดโอ้โหเหี้ยกูลืม เอ้ยมึงมึงมึง บวกบวกแลกไหมแลกโอ้ยเหี้ย เฮ้ยน่องไก่น่องไก่ศักดิ์สิทธิ์ น่องไก่ศักดิ์สิทธิ์ เออ เอา เย่ ทำอะไรได้วะ เชด what <laughs> มันโยนน่องไก่อย่างเงี้ยแหละวะ โอ้ยเหี้ยเยอะ อุ้ยเยอะ อ้าว ดาว นินจาเขาโยนดาวกระจายเราโยนน่องไก่ โยนน่องไก่เอาใจไปเต็มเต็มอ่ะ เอ้ยโหเทพเทพเจ้าน้ำว่าวเพียบเลย อยู่ที่ไหนมีความตายที่นั่น โอ้โหเหี้ยตัวเหี้ยเลยโอ้โห โหเหี้ย โอ้โห ตัวเหี้ยอะไร ไม่ขนามือหรอกนะ อะไรมึงเนี่ย โอ้ยเหี้ยคุณนึกว่าอุกกาบาต โอ้โห กดกริ้วครับกด abobabo ของขึ้น เฮ้ยเฮ้ย อย่า เฮ้ยอย่า เอ้ย อ้าว โห fuck shit เออโอ้ไม่นะ ไม่นะ abobo ไม่นะ ทำไมนายถึงเป็นอย่างนี้อ่ะ โอ้ย อือหือ แทงแทงแทง แทงแม่ง แทงโอโอแทงแทงแทง แทงแม่ง น้องไก่แทงอ่ะเป็นไงอ่ะเทพเจ้าน้ำว่าว เทพเจ้าน้ำว่าวเออ เทพเจ้าน้ำว่าว ดับเบิลคิว อ่ะ เฮ้ย หยุดตรงนั้นแหละ อย่าไปหยุดตรงเงามืดดิวะ แม่งเอ๋ย เฮ้ย เฮียตีไม่ได้สัตว์ลงมาดิช่างแม่ง ไปเลย โอ้โหเฮีย เคอร์บี้เคอร์บี้รุ่นไหนเนี่ยเฮ้ยมาเป็นดุ้นเลยโอ้โห เอาใจไปเต็มๆอ่ะ โอ้โห กูหลงทางแล้วอ่ะ หืม อะไรอะไร อะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่าฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ได้แดกหรอกครับ เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยอ่ะ โห อืม ก่อนเลย ก่อนเลยเข้าก่อนเลย หืมอันนี้คือพอมาเราต้องทำลายเสา มันจะเป็นบาเรียป้องกันให้มัน นี่นี่ อุ้ย โอ้โหไม่นะ ไม่นะ มึงมึงมึงไอไอเวล ว้า ไม่ เฮ้ยไอแกมึงเดี๋ยวมึง มึงเดี๋ยวไอ้แกเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงโดน มึงโดนแน่ ไม่นะ มึงอย่าให้กูหายนะมึงหายนะมึงเอ้ย มาดิสัตว์เอ้ย โล่มงอทำไมเนี่ย เอาไป เอาไปแดกไปแดกอ๋อเหี้ยเหรอ เชิด ว่าจะ พ่องเป็นนารูโตะไงวะเนี่ย โหยเหี้ย จะรู้ไหมตัวไหนตัวจริงสัตว์ มึงมึง มึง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  ไอ้เหี้ย ป่าโหไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ fuck ตายฮะ ตาย กูต้องนั้นอีกใช่ไหมเนี่ย fuck shit holy shit อะไรมึงอะไรมึงนักหนาฮะ อะไรมึงนักหนาอะไรอะไร เอ้ย ฮะ มีเรื่องอะไรมึงมาเคลียร์กูนี่มา สัตว์ เทพเจ้าน้ำว่าวมึงออกไป เออเหี้ยมึงก็หายไปอยู่อะ มึงมึงมึง อื้อหือ เย็ด มึงหมุนให้เสร็จเลย มึงหมุนเลยมึงหมุนดิ แดกทีแม่งสองคนเลย มาดิเชี่ย มาดิวะ เชี่ย ทำไมมึงต้องมา ตายตอนเชี่ยเท่ โหมึงเพิ่มให้กูแค่นี้มึงอย่าเพิ่มเลยดีกว่านะ ทีม เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มา ไอ้แก่ไอ้เห็บหมา เฮ้ย โหยเชี่ย แม่ง โอ้ย เอ้ย shit เฮ้ย มึงมึงไอ้เหี้ยแกไอ้แก กูเหลือหนึ่งชีวิตแล้ว มึงต้องตายทีนี้ เออเออเออ แม่งไอ้เคอร์บี้ไอ้ส้นตีน ไม่ต้องเด้งมาหากูเลยเชี่ย สองหนึ่งศูนย์มึงเอ้ย อือหือ ไอ้เหี้ยนเลย อืมเคอร์บี้มึงหลายรอบแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยแก่มึงโอ้โหเหี้ยไปหมุนไกลๆส้นตีนเลย ฮะ มึงหมุนเหรอมึงหมุนนะสัส แม่งเอ้ย อะไรวะนะ part นี้ จะจบไปได้อย่าง สวยงามไหม มาลุ้นกัน เชี่ยนี่แม่งเอ้ยทำไมมึงตายยากขนาดนี้แล้ว มึงไม่ให้ กูรอดสักหน่อยเลยแล้วพวกเชี่ยนี่มันทำเหี้ยอะไรมึงวะเนี่ย ฮะมึง อันไอ้เชี่ยนี่มึง มึงไม่ต้องเลยมึงอย่าหวังมึงคิด อย่า หวังมึงอย่าหวังเลยสัตว์เอ้ย มาดิสัตว์ ปล่อยไฟมาดิปล่อยมาดิเชี่ยเอ้ย มาดิ มึงมาดิ เอ้ย เดี๋ยวกูจัดการสมุนมึงก่อนสัตว์ ไอ้เหี้ยเคอร์บี้เอ้ย เฮ้ยเร็วเร็ว เชี่ยเคอร์บี้มึงมาแทงไส้แตก เชี่ย กว่าแม่งจะตายเหี้ย สัตว์มึงไม่ต้องเดินมาหากูไอ้เหี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกใช่หลานไม่ต้องไปสงสารไม่ใช่ ญาติอะไรไม่ต้องสงสารครับ ไม่ใช่ญาติไม่ต้องไปสงสารมัน มึงมาดิ มามามา มามามาแม่งเอ้ย เออ เช็ด เอาครับไปต่อกัน part หน้านะครับ Goodbye I love you นะครับ